กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสู่คนเนาะ บ่ว่าสิอยู่ในประเทศและก็ต่างประเทศพี่น้องเอ๋ยก็ยินดีต้อนรับ เข้าสู่ช่องบ่เตียงทอง channel อีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะ มื้อนี้บ่เตียงก็สิเข้าไปทางบ้านนาโพเมืองอุทุมพรแขวงสะหวันนะเขตคือเก่าพ่อแม่พี่น้องเอ๋ยเนาะ อ่าบ่เตียง สิเอาเงิน <coughs> เข้าไปให้ นะพี่น้องเนาะอ่าสร้าง อ่าสร้างที่เฮ็ดเฮือนน้องกิ๊ฟนั่นแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพราะว่ามื้อนี้เพิ่นโทรมาบอกว่าแล้วแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะแต่ว่าก็ยังบ่แล้วคักพี่น้องเอ้ยแต่ว่าแล้วภายในมื้อนี้หั้นนะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ เพิ่นก็ฟ้าวจะไปเฮ็ดหม้องอื่นแน่แล้วเพิ่นก็ อ่า อยากขอเงินก่อนเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็ บ่เตียงก็สิเข้าไปอัปเดตให้พี่ให้น้องเบิ่งเลยว่าเฮือนเพิ่นงามส่ำใดเป็นแนวใดพ่อแม่พี่น้องเอ้ยสามมื้อ รู้สึกว่าสามมื้อแล้วแหละบ่เตียงบ่ได้เข้าไปก็พอดีครบกำหนดเลยเนาะ สร้างเพิ่นบอกว่าสามมื้อแล้วหลังจากที่บ่เตียงเอาสังกะสีกับแผ่นเรียบเข้าไปให้มื้อนั้นแหละพี่น้องเอ้ย ก็โอเคบ่เว้าหลายยายกันห่างไปเบิ่งไปชมไปเจอกันอยู่บ้านน้องกิ๊บเมืองอุทุมพรแขวงสะหวันนะเขตเนาะบ้านนาโพพี่น้องเอ้ยไปไปเบิ่งไปชมนำกันเลยพี่น้องเนาะ โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องตอนนี้ก็ อ่ามาฮอดซอยเฮือนเรา เป็นที่เรียบร้อยพี่น้องเอ้ยรถมันเข้าบ่ได้เนาะ ผู้ซอยมันหอมแฮงพี่น้องเอ้ย ก็เลยบ่ได้เอาเข้าเนาะพี่น้องเนาะ ก็เลยย่างเอา ตอนนี้ก็เป็นเวลา สามโมงปลายๆแล้วแหละพี่น้องเอ้ย สามโมงแลงแล้วแหละเนาะพี่น้องเนาะ <sighs> ปาโธ่ อ่าสบายดีบักล่ะผู้โอ้ยส่งก็บ่ใช่ <laughs> อืมพี่น้องเอ้ยสร้างเป็นยังเฮ็ด ยังบ่แล้วคักปานใดเนาะยังอึกกระทึกตึกนองอยู่ พี่น้องเอ้ย ว้าวโธ่ อ่ะบักล่าขนมนี่ไปแบ่งกันไป เอา ปั่นกันเด้อปั่นกันเด้อ อึบอืม ว้ายังบ่แล้วอยู่เนาะ อึกกระทึกดึกน้องอยู่พี่น้องเอ้ย อืม สบายดีล่ะ เออ
โดย ลูกโดยเห็นไหม
งามบ่เฮือน โดย เว้าก็เสียงคอยแท้เศร้าแล้วเจ็บคอกินข้าวแล้วมื้อนี้
โดย
กินกับพี่เลอ
กินกับอ่อมปลา
อ้อมปลาอ่า คือเว้าค่อยแท้
อ้าวดังกัน
ฮะ
กับปลาดุก
กับปลาดุกปลาดุกมาใช้ละ
นี่น่ะสาวไง
นั่นน่ะซะ
ปลาดุกนาบ่ อื ม
ไหม
โดยเอ้าขนมนี่กินอยู่บ่ขนมน่ะ <laughs> กินหาขนมกับนมคือเก่าหั่นแหละ กับอันนี้
เลย
ดะบ่าวซื้อชิ้นหมูมาฝากเจ้า อ่ายันว่ากินแต่ดอกไม้กับ อ่าแจ่วได้ซื้อชิ้นหมูมาฝากมาฝากไปลาบกิน
เมื่อขึ้นแล้วก็ลูก
อืม
ดองเต็มดองชื่อในเฮือนไหม
<laughs> อืม
ไปมาบอกไปมาบอก
บ่
น้องอยากขึ้น
อย่าขึ้น อย่าขึ้นแหละ เอ้ากันแล้วกันกว่าจังขึ้นก็ได้ อืมจะขึ้นมื้อใดอีหล่ะจะขึ้นมื้อใด หืม
ยังบ่จัก
เอา อันถามมีตู้ด้วยเพิ่นสิขึ้นมื้อใดหั่นน่ะ
เพิ่นว่านั่นแม่ไปถามลูกเอ้ยแฮมัน เก้าคำ
เฮม
บ่เฮ้ย
เฮมผู้
บ่
เห็นเขาค
บ่เฮ้ย
ประตูอันนี้ด้วย
เพิ่นว่าว่า เก้าคำเมื่อเก้าคำ
สบายดีแน่โดยโว้ยบ่นั่งก็ได้มานั่งเทิงพี่ก็ได้ <laughs> เห็นว่าก็ได้
เออบุญเก้าค่ำเนาะ
เก้าคำนั่นออกไม้บ่หรือเฮม
ออกไม่บ่ถามคนอะไร
ห่าน
นี่เจ้าไปถามเขา ออกไม่เนี่ย
ก็ออกไม้แล้ววะดิมันจะงาม
ถามเพิ่นเล่าว่าเออ
ออกไม่ออกไม่เก้าค่ำ
อืมจะไปขึ้นเฮมบ่ซะ
ว่าเก้าคำแม่ไปถามแม่บัดลืมว่ามือเก้าคำ
อืม
เก้าค่ำ
แม่ละนับสิเลยนับนี่มือหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิเลยแม่นับนี่มือื
อ ม
เก้า เก้ามือแล้ววะ
ยัง
อืม
หา
มื้อนี้จะค้ำใช่มื้อนี้ สอง
สาม
สามบ่ สามหรือสอง
สอง
อ่า ไปถามผู้เฒ่าเฮงเต็กกว่าเด็กน้อยบัด้นี้
โอ ย
เนาะ
โอ้จักหน้าจัก
โอ้
ลงด้านลงหลัง
เสาจักกำ
เอ
เท่าก็เท่าชื่อได้งอกก็งอกชื่อได้ลูกเอ้ย
อ อ
ไปืเท่า
มสองคำ จะก็นับไปละสอง
แปดเก้านี่
วันที่เท่าไหร่
ห้าหกยังหกมือเนาะ
ถึงวันหยัง ถึงวันศุกร์วันศุกร์หน้าบ่ โอ้
ด้วย
โอเคโอเค
ว่ามือวันเสาร์แล้ววะเฮ้ย
ห่าน
เอา วันศุกร์ละ
<laughs> อ้าวบัดนี้ สุรีกันแล้ว
หากว่าหากเก้ามือ
อืม
หากว่าเก้ามือ
วันศุกร์
เก้า
เก้า
ก็คือ
คำใช่หรอกว่าเก้าคำแม่บ่จักถามเพิ่นว่าเก้าคำ
อืม อืม เก้าคำก็เก้าคำเราจะไปนับเก้ามือบ่ได้
นะ
มื้อนี้สองคำมันก็ยังเหลือแปดมื้อ
อืม
เออ
คันแม่ทำนับว่าถึงทิศถึงเช้าแม่ก็บ่จัก
<laughs>
ยังเป็ด
หน้าลงหลังแม่ก็
ก็ยังเป็ดมือเนาะ
เออ อ้ายอ้ายเพิ่นไล่เบิ่งว่ามันวันศุกร์หน้าบ่ โอ้โดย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 
อ่า
อืม
ไปว่าเมื่อกันเก้าคำในวันศุกร์ใช่ไหมลูก
ตรงกับวันศุกร์บ่บ่เตียงซั่นได้ไล่เบิ่งตรงกับวันศุกร์เนาะ อืม
ว่าถามเพิ่นว่าแม่ไปหาเพิ่นวันนี้ละว่าเก้าคำลูกเอ้ยมือ
โอ้พี่น้องเอ้ยแล้วงามขนาด
งามไผมาเห็นก็งามเลย
ตึกมืองาม
งามบ่
โอ้ย
อ่า
เลยสิกับลูกเต้าเลย
อื
มาเห็นก็
ม งามงาม
โอ้บ่ได้เรื่องว่าเฮือนบ้าน
แต่ไฟมากระท่วงลูกเอ้ยมันบ่ลาด
อืม คักขนาดเนาะ
เออ
อ
โดย
ใส่เอาใส่ของบ้านเขาให้คักอีก
ืม อ่า
อยากขึ้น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 
อย่าขึ้น
อันนี้แห้งพอเท่าห้าอยู่อยากขึ้น
อืมก็แล้วจังคืนเฮ้ย
เต้นโดะเต้นดองอยู่
อืม
งามบ่ทรงผมตัดให้
อืม สีกระทาเรียบร้อยแล้วแต่งช่างก็แต่งให้คักอีหลีเนาะ ป้าโธ่ผู้พี่
เออ
ใช่ที่ว่าใช่ที่ว่าสร้าง
น้องเอ้ย อืมแต่งให้แบบ <laughs> เอ
งามบ่ทรงผม นั่งดีๆลูก
อยังแต่บานยังแต่ผักตูบานนี่
งามบ่
เออ
ตัดให้ยังไป
ผักตูกำลังเฮ็ดแต่สำเร็จภายในมื้อนี้บ่ช่าง มื้อนี้มันเรียบร้อยเนาะมื้อนี้เนาะ
กันไดก็เฮ็ดกันไดไงเฮ็ดกันได
อืม โดย
ให้กันเล่น
บ่แล้วบ่เมื่อโอ้บ่ไปใส่ลูกน้องสิแล่นเมื่อปะแท้ อืม เอาช่างเอาสาวเพิ่มกำลังซะก่อน <laughs> โดย ทิ้งแดง
โอ้ยห้องห้อง
ใส่ส่งแล้วบัดนี้แน่ลานใช่ป่ะ
อันเช้า
โอ้
งานเช้านี่เพิ่นไป
อ๋
จ้าง
ทำ
อ
ดำนา
หน้าซาลาเบาเมื่อป้าให้ป้า
โดย โดยโดยโดย
ป้าเผาป้าไง
อืม <laughs> อุจจำม่ำอยู่จักปีน่ะชื่อหยังบักล่ะ
สามสี่ปี
ดวง ดวง
อืมชื่อดวงบ่
ดวงดี
ดวงดี อ๋อตุ้ยพี่มีพญาขนาดเนาะ
อื
เออเจ้า
ม อืมพูดให้
มาเบิ่ง <laughs> คือเออเลอแท้เป็นได้ใดเดี๋ยวนี้ ฮะอันนี้ไม่นะอีละเดี๋ยวสิถามเอ้ยเจ้าก่อนบัดนี้ อืม
อันนั้นเป็นว่า
เป็นได้ไดอีละได้สมใจแล้วบัดนี้
โดย
ดีใจบ่
เมื่อขึ้น
อืมตะกี้เจ้าแล้วว่าเด็กในเฮือนเนาะหรือน้องเจ้าเจ้าบ่
ดีใจ โดยน้องนั่นแหละ
โอ้มันเป็นได้ไดตะกี้ล่ะ
ตะกี้น่ะบ่
ความรู้สึกอะนะ
ความรู้สึกน้อง ไปไปใส่มาใส่หมู่หมู่ก็บ่ได้ถาม
อืมคล้ายๆว่าเฮาทุกข์เฮายากไปซี่บ่
โดย
โอ
บัดเดี๋ยวนี้หมู่คู่ก็อยากมาหลิ้นนำ
้ หมู่อยากมาลิ้นนำแหละ <laughs> อ้าวได้เฮือนใหม่แล้วหมู่อยากมาลิ้นนำแหละ
โดย มาหลิ้นนำคุมื้อเดี๋ยวนี้ มาหลิ้นนำคุมื้อนี่ก็หาก็เมือหว่างใดห้ว่างหนึ่งนี่แหละ
โอ เออ
เกิดที่ฮักครับ
เนาะ
ไปไปขึ้นไปขึ้นเร่งเร่งเขาขึ้นยาเลย
เออ
บ่ได้เยอะ
เออ
หมู่คนหักกับมือกินนี้เลิกหักเลิกกินนี้
บ่อืมวันนี้หมู่ว่าได้ใดเจ้าได้เฮือนใหม่นะ
โดย
ถูกไหม
งามอิจฉาเพิ่น
อิจฉาแล้วบัดนี้
โดย
โอ้ เออตะกี้นั่นอ่าเฮามีเฮือนหลังน้อยแต่ทุกข์ยากแต่เพิ่นดูถูกบ่
โดย
อื
เห็นก็จนบ่อยากถาม
ม เห็นแต่จะบ่อยากถาม
โดย
เออได้น้อยใจในตัวนั้นบัดนี้เนาะ
โดย
เออ บัดนี้ก็ดีใจบ่ล่ะ
โดยดีใจ
ส่ำบ้านส่ำเมืองรู้สึกว่าส่ำบ้านส่ำเมืองแล้วบ่บัด
โดย
<laughs> อย่างน้อยก็บ่มีไผดูถูกแล้วบัดนี้เนาะ อื
โดย
ม พี่น้องเอ้ยถูกใจอยู่บ่เฮือนนี่งามบ่
งาม
อืมงามถูกใจเจ้าอยู่เนาะ เอ
โดย
อพี่น้องเอ้ย <laughs> อืมสีมันก็ออกอ่า แบบ บ่แม่นขาวนั่นพี่น้องมันสีควันบุหรี่เนาะ อืม
งามงามใช่ไหมให้ลูกไปใส่มือ
ห้องเอ้ยกิ๊บที่ใส่ดี
อืม
งามงามไปใช่มือ
ห้องเจ้าอยู่ใส่
อืม <laughs>
ให้โอ้ยลูกแม่ว่าได้คือให้อยากได้โทรศัพท์บ้านนี่ลูกเอ้ย
อืม
เฮ็ด
อืม
ว่าน้ำอายแม่ว่า
<chuckles> อืมนอกจากเฮือนน่ะเจ้าอยากได้หยังนะล่ะ
อยากได้ห้องน้ำกับไฟ
อืม
และก็โทรศัพท์
โดย กับโทรศัพท์
โดย
อืมคนโทรศัพท์นี่มันเป็นหยังคืออยากได้ความจำเป็นมันเป็นแนวใด
อันเวลาหมู่มาลิ้นนำล่ะ อยากเบิ่งนำหมู่เหรอหมู่บ่อยากให้เบิ่งปานใด
อยากเบิ่งนำหมู่อยากเบิ่งคือหมู่บ่
โดย
โอ้
ต้น
โดยโดยโดย
เรียนงานผู้เดียว
อืมๆๆ อืมได้โทรศัพท์เนาะเออห้องน้ำเจ้าสิไปเฮ็ดอยู่ไสเบิ่งคือหอมแท้
เอ้า
เดินเจ้านี่เฮ็ดอยู่หั้นบ่
บ่ลูกไอ้แม่อยากจังซี่แม่ฉันลูกเฮ็ดให้แล้วบอนตัวนั้นลูกไอ้ทางพุ่น
<chuckles> อื ม
ดินเขาบ่สาวแล้ว
โด ย
เออสิเฮ็ด
อืมๆๆๆๆ
เอาวังนี้แม่จะปลุกเพื่อนออกอีก
อืม
เรือนไผ
เอาเดี๋ยวและเฮือนแล้วก่อนเนาะเดี๋ยวผู้ใหญ่เพิ่นช่วยหรือบ่ช่วยก็จั่งว่ากันเราก็อ่าตัดสินใจให้บ่ได้เรื่องนี้เนาะขึ้นอยู่กับผู้ใหญ่เพิ่นอ่าอ่าบัดนี้ก็มีแต่อ่าเฮือนแล้วมื้อนี้ก็สิให้อันน่ะทางเจ้าแล้วก็ทางหลานนี่แหละขอบบุญขอบคุณผู้ใหญ่ที่เฮ็ดเฮือนให้เจ้าหั้นแหละอ่าที่ได้ชดได้ช่วยเนาะป๊าโต้พี่น้องเอ้ยอืมอืมเอามานั่งพ่อโต๊ะมานั่งสิให้ขอบใจอ่าเอานั่งดีๆบักละ
น่าตัวมอบ
นั่งดี
ไผตัดผมให้เกรียนหัวกระโปะพลึกแท้
ๆน้องนี่แหละ
น่า
โอ้น้องกิ๊บนี่
โดย
ตัดผมก็เป็นลึกแท้เนาะ
หาขยะ
อื
พันหัวมันตาเลย
ม เอาบัดนี้ก็อันมีผู้ใหญ่หลายท่านเด้อสิเฮ็ดเฮือนให้เจ้าในมื้อนี้ก็ร่วมเงินกันมาแต่เจ้าภาพใหญ่ใจดีก็คืออันอ้ายใหญ่ใจดีอยู่ทางไต้หวันเนาะแล้วก็เพิ่นให้ออกแต่ว่าชื่อลูกเพิ่นชื่อน้องไอกับน้องไข่มุกเนาะแล้วก็มีทั้งครอบครัวมันดีแล้วก็ครอบครัวปฐมมวงศ์เนาะแล้วก็ครอบครัวครอบครัวอันน่ะปีพี่น้องเอ้ยแล้วก็ครอบครัวกองมณีเนาะแล้วก็ครอบครัวเมืองเมืองวงเพิ่นน่ะครอบอันสี่ครอบครัวห้าครอบครัวนี่น่ะอยู่ทางอันฝรั่งเศสเนาะฝากให้ทางอันน้องหล้าแล้วก็แม่ตู้นี่อวยพรให้เพิ่นแหน่ล่ะเอ้าขอบมุกขอบใจเพิ่นแหน่เด้อล่ะเด้อ
ขอบอกขอบใจเด้อที่เฮ็ดเรือนให้น้อง
อืมโดย
โดย
อ่าดีใจอยู่บ่อีหล่ะ
ให้ดีมีแห้งได้เงินได้คำจะลูกเอ้ย
โดย
อ่าให้เพิ่นอยู่ดีมีแรงให้เพิ่นให้ร่ำให้
ว่า เออเว้าแน่ลูก
อยู่ดีมีแรงให้ร่ำให้รวย
รวยแหละ เออ
เงินทองไหลเข้ามากว่าเก่าเด้อ
อืมอืมเอาบัดนี้อันน่ะเอาไม้ให้แม่ตู้เจ้าอืมให้แม่ตู้เจ้าอวยพรให้เพิ่นแหน่ผู้ใหญ่เพิ่นน่ะได้เฮือนได้ชานเรียบร้อยแล้วเนาะเอาแม่ตู้
จะถูกเด้อลูกเอ้ยเฮ็ดเฮือนให้ซานให้แม่นะให้อยู่ดีมีแห้งเด้อกินจะปกจกจะลงนะลูกเอ้ย ว่าแต่เงินบาทให้เจ้าไหลมาเงินดอลลาร์ไหลเข้าเด้อลูกเอ้ยความเจ็บจะได้ความไข่ให้กายเด้อให้เลี้ยงลูกเลี้ยงหลานให้เลี้ยงแม่เด้อลูกเอ้ยให้เจ้าเป็นคุณเก่ากล้าเจ้าเป็นภาพเมืองเมืองเด้อปากเป็นเจ้าปากเป็นงูเห่าปากเป็นงูสาให้ได้สั้นได้ลืบเด้อกูกูกูคุณบดครอบบดครัว มาซอยสู้ผู้ขาก็ดีบกดีใจได้เฮือนให้ซานอันนี้อันย่าเอ้ยให้เบิ่งให้แยงให้ดูแลอยู่นี่แหละอันย่าเอ้ยบ่คือบ้านคือเมืองเพิ่นใด ขาดคืนลายแต่แท้ใดย่าเอ้ยอยู่ดีมีแห้งเด้อ
โดยเอาเอาโอเคสาธุเนาะเอาให้ผู้ตู้เนาะอันอวยพรให้เพิ่นแน่
อืมไปทางใดก็ดี
อ่า อึ๊บ นี่ที่ข้อเสือจ้ะฮะ
นี่เป็น
อึ๊บเอาเดี๋ยวเด้อ
โอ้ย ลูกไปยับก็มาลูกก็
เอา
ฮะขอขอบใจหลายๆเด้อหัวหน้าเอ้ยให้อยู่ดีมีแฮงบุญ
บ่ยับ
คำนำสู้ให้เป็นเจ้าเป็นนายคือบ้านคือเมืองเพิ่นผู้ข้าก็ให้วิตทุกข์วิตยาก มาผูดพรมยมยังผู้ข้านี่ก็มีแฮงชื่นบกชื่นใจ ผู้ข้านี่
อืม
อุดมสมบูรณ์เลยเฮือนชานนั่นแป้งก็อยู่ได้เช่าเลยตะกี้หมูบขึ้นคานขึ้น
เน้นนาถาวรน่ะบัดนี้เนาะ
เออเนี่ยนาทาวรเลย
อืมถูกใจอยู่บ่ทรงก็ได้ทรง
เออ โอ้ยงาม
งามบ่อ๋อ
อืมไปบ่เห็นก็งามโอ้คัก เฮ้ยอยากได้เด้อ มันอยากได้เด้เนาะ
<laughs> เออ
อ่า
คักคักกว่าผ้าไม้กระตาดเนาะ
อ่า เอ้า
อืมแต่ว่ามันก็คือว่าหั่นแหละราคามันก็แพงกว่าพี่น้องเอ้ยงามงาม
อ่า เออ สูงก็ทรงเห็ดทรงคักทรงสร้างโอ
อืม้
เลยเรื่อง
ช่างก็เฮ็ดคักเนาะ
โอ้ย
อืมได้การได้การพี่น้องเอ้ย
อ่าอ่าสาธุอยู่ดีมีแฮงคำหน้าคุณ
เออ
เราเลี้ยงให้ลูก
หลังเด้ อ
อืม
เลี้ยงลำคำคอยเท้า
น้ำให้ไหลตกไฟบ่ให้ไหม้ละลูกเอ้
เลี้ยงไป
อืม
ปีพุ่นแหละ
ยให้เบิ่งให้แยงดูแลอยู่นี่แหละ
โด
เรียกได้กัน
ย
ใดก็ดี
ห้องน้ำกับ ไผ่แล้วกับไผ่ยังแหละ
โอ้
อืมเอาถ้ามีแต่เดี๋ยวเฮาสิขึ้น อ่าถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะก็เดี๋ยวก็สิขอตัวกลับบัดนี้
อืม
โดยเอาโอเคเนาะอ่า
อยู่ดีมีแห้งลูกก็ดีเด้ออยู่ดีไม่แห้งเจ้าก็ตลอดปลอดภัยลูกเอ้ยตกน้ำบ่ให้ไหล
โดย
ไปสะดวกมาสะดวกเลย
ตกไฟบ่ให้ไหม้เจ้าไข่เบิ่งให้แยงอยู่ดีมีแห้งเป็นคนเสากล้าเป็นผ้าเมืองเมืองให้ได้ท่านได้ลืบลูกก็ดีมาเฮ็ดน้ำแม่ก็ดีลูกเอ้ยเป็นเจ้าเป็นนายกว่าเก่าเด้อไปทางใต้มีผู้ช่วยเฮือไปทางเหนือมีผู้ช่วยเจ้าเด้อลูกเอ้ยให้เบิ่งให้แยงแม่อย่างนี้นะลูกเอ้ย
อื ม โดย อืม
คอยป้ายถิ่นแม่ได้ลูกหลาเอ้ย
อ่ะกินซะเด้อนมกับขนมนี่อีหล่ะอ่าเดี๋ยวสิขึ้นเบิ่ง พาพี่น้องขึ้นเบิ่งเฮือนก่อนพี่น้องเอ้ย เทิงๆพู้นเนาะสร้างเพิ่นยังเฮ็ด อ่าเอิกกระทึกอยู่พี่น้องเอ้ยป๊าโต อืม เอาสบายดีไอ้ช่าง โดย โอ้โห บุกเบิกให้มันแล้วมื้อนี้เลยเนาะ อืม นี่แหละพี่น้องเอ้ยสีกะ อ่า มันบ่จะเข้มปานใดเนาะมันจะออกสีขาวๆหน่อยนึงพี่น้องเอ้ยหักพอดีงามแล้วแหละ อ่าสีควันไฟ สีควันบุหรี่ อืม ทางในพี่น้องเอ้ยเนาะ ประตูฉันได้ใส่ฉันได้ใส่หน้าตกหน้าต่างเออ นี่โอเคพี่น้องเลยงามงาม ประตูก็สองหม่องเนาะ อ่า สังกะสีนี่เรือบ่อน
โดย
โอ
เรือสี่แผ่น้
เรือสี่แผ่น เดี๋ยวว่าให้เพิ่นเฮ็ดหางลิ้นก็ได้พอดีเพิ่นสิเฮ็ดหางลิ้น
โอเคทางลิ้นเป็น
อ่าพอดีเพิ่นสิเฮ็ดหางลิ้นอยู่พอดี อืม
ตัวรถละแห่ ไอ้ขาวมันใหญ่กว่าพาถึงเรือสอง
อื ม อืมอืมอืมเอาไว้เพิ่นเฮ็ดหางหลอกหางลิ้นก็ได้ อ่า ไม่น่ะบ่พออันนี้บ่ ตัวใดตัวพอ
ไม่ขอบไม่ไม่ขอบกับ ไม่อันนั้นนะ
อืมต้องได้ซื้อไม้เพิ่มอีกจักเส้นบ่อ้าย
ไม่อันนี้สิบเซนสิบเซนสิบสิบแปดนี่ สี่เซนไม่ขาวเลยมาเสริมขาว้ก่อนมันได้ตะกี้ตอกตอกสี่โตว
โอ อืม เจ้าเจ้าเจ้า
เป็นหาโตมันหาก็หาใส่หา
อ๋อ เคยเป็นเท่าไรเป็นเส้นเท่าไรรวมทั้งเบิดน่ะเท่าไรนะ
สองแสนสิบพัน
สองแสนสิบพัน อืม เอาสาพี่น้องไอ้ครับอันน่ะ ค่าสร้างนี่เอาเอาเลยบ่แล้วมื้อนี้ได้เนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
อืม โอเคพี่น้องเอ้ยเนาะ เอานี่ค่าสร้างก่อนอัน เนาะอ่าเพิ่นเบิกไปก่อนแล้วพี่น้องเอ้ยสองล้านเพราะว่าค่าสร้างสามล้านกีบ อ่า แล้วก็ อ่า อันนี้ก็ค่าอันใหม่หั่นแหละเนาะแล้วก็ อันเหลือหั่นก็แม่น เจ้าทาสีเพิ่มหั่นแหละพี่น้องเอ้ยเด้อ
อ่าหมดใจ
อ่าขอบใจหลายๆเนาะ
เดี๋ยว
อ่าเฮ็ดคักพี่น้องเอ้ยสร้างสร้างเพิ่นเฮ็ดคักเนาะ อ่าโตอ่า ใช้เวลาจักมื้อนะไอ้สร้างเฮ็ดนี่นะ
หาหามือ
ห้ามื้ออืมสามคนบ่
เดี๋ยว
โอ้สร้างสามคนแต่ว่าแต่ผู้เป็นดีๆนะเจ้าบ่หรือว่าอ๋อ
เดี๋ยว
จะจ้างลูกน้องมาเพิ่ม
เดี๋ยว
อืมโดยโดยโดยขอบใจหลายๆพี่น้องเอ้ยเพิ่น ตกแต่งให้ก็นี่งามเนาะทางในก็ อ่าเฮ็ดแบบ คักกันแหละพี่น้องเอ้ยว่าง่ายก็ได้ ลูกตบลูกติ่งเนาะอ่านี่เพิ่นเฮ็ด งามหลายพี่น้องเอ้ย ผู้อืม
บ้านยังบ่แล้ว
คัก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  ยังพักตูนี่ยังบ่แล้วแต่บ่เตียงมาก่อนเนาะ อ่าบัดแล้วพุ่นแหละคักพี่น้องเอ้ยมีทั้งนอกทั้งใน พอดีนั่งเล่นเย็นน้ำแน่อ่า อืม เอาโอเคแล้วจ้ะพี่น้องเอ้ยขอบใจสร้างหลายๆเนาะ ปาโธ่ นี่ทาสีเรียบร้อย ผลท่านได้ตกใส่แล้วนี่เนาะ
ยัง
<laughs> จะได้ทดสอบเบิ่งแล้วก็
หา หาหากระมุงแล้ว
มาตรฐานอยู่ดอกพี่น้องเอ้ยเฮาก็ใช้บริการอ้ายเพิ่นมาตลอดเนาะ ก็ถือว่าเฮ็ดคักเฮ็ดดีอ้ายเพิ่นก็ พี่น้องเอ้ยอืม นี่แหละเน้นหนาบัดนี้สูงคักขนาดเนาะ ปูตู้พี่น้องเอ้ย ตรงยงอยู่โอ้ อืม งามงามงาม โอเคแล้วซะเนาะบัดนี้ก็อันแล้วภายในมื้อนี้บ่
โดย
มื้อนี้ให้มันสำเร็จเนาะอ่าพี่น้องเอ้ย มีแต่สิกลับปะแล้วบัดนี้มื้อขึ้นเฮือนพอแล้วจังเจอกันเนาะ อืมแล้วนี่สิไปไสต่ออีกช่างบัดนี้
เฮ็ดงานให้บ่จัน
บ่จันอีก
บ่จันเจ้าว่าสิให้เฮ็ดอยู่ใส่ยังบ่ทันได้บอก
อ๋อ
เพิ่นเพิ่นเพิ่นบ่ได้สั่งไว้ให้ให้แน่ว่ะ
อืมบ่ได้ดำหัวหน้าเนาะ
ยังบ่ทันดำนา
โอ้ โตพี่น้องเอ้ยไปตลอด อืมเอาเอาก็สิละเฮ็ดคักเฮ็ดดีแล้วเพิ่นก็ผู้ใดก็อยากใช้บริการพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่า เฮ็ดคักเฮ็ดดีเพิ่นเฮ็ดเน้นหนา อ่าตกแต่งก็คักงามหลายพี่น้องเอ้ย เออ เอาสั่นกลับเด้อบัดนี้เด้อไอ้สร้างเด้อขอบใจหลายๆโดยโดยโดย
ขอบใจหลาย
<laughs> มื้อหน้าพุ่นแหละพี่น้องเอ้ยบ่เตียงมาถ่ายพี่น้องเบิ่งอีกรอบเพราะว่า เพิ่นยังใส่บานบ่แล้วเนาะจะยังใส่ประตูบ่แล้วหั่นแหละอ่า เพิ่นว่าไผสิเฮ็ดให้มันแล้วมื้อนี้พี่น้องเอ้ยฟังเบิ่งอีก อ่าอีก สองสาม มื้อบ่เตียงจังสิเข้ามาเนาะพี่น้องเนาะ เอ้าบ่เตียงสิขอตัวกลับก่อนบัดนี้ โอ้เพิ่นก็แต่งให้คักอีหลีสร้างก็ได้ เอาซะนั่นอ้ายกลับเด้อล่ะเด้อบัดนี้เด้อกลับเด้อแม่ตู้เด้อโดยอยู่ดีมีแฮงบัดนี้
เอ้ยลูกเอ้ย
อ่า
ให้เบิ่งให้แยงอยู่นี่เด้อประเทศนอกประเทศไทยเอ้ยเบิ่ง
โดยโดย
เขาอยู่นี่เด้อยาวรักเลย
เดี๋ยวมือขึ้นเฮือนพุ่นแหละจังเจอกันเนาะมือเก้าค่ำพี่น้องเอ้ยโอเคเดี๋ยวอันน่ะ ทางบ่าวเตียงก็เดี๋ยวสิมาร่วมยินดีนำเพิ่นนะพี่น้องเนาะมือเก้าค่ำ
เอาเอาสั่นตัวนี้
บัดนี้ล่ะ
อ่า
ลูก
โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องบัดนี้ก็บ่าวเตียงสิขอตัวเดินทางกลับก่อนก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีเบิดทุกผู้ทุกคนที่ได้อ่าสดได้ซอยทางครอบครัวน้องกิ๊ฟเพิ่นก็ขอให้ทุกท่านจงอยู่ดีมีแฮงสุขภาพร่างกายแข็งแรงก็ให้อยู่เย็นเป็นสุขสุขกายสุขใจไปตลอดชีวิตนอนหลับให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นให้ได้เงินแสนเจ้าให้มาส่ำใดก็ขอให้กลับคืนหาเจ้า ร้อยเท่าพันเท่าสาธุเด้อเนาะพ่อแม่พี่น้องเบิดทุกผู้ทุกคน สำหรับเพื่อนน้องกิ๊ฟแล้วก็โอ้พี่น้องงามหลายเนาะบ่เตียงเอาแผ่นเรียบมาใส่แล้วก็ อ่าซื้อสีมาทาพี่น้องเอ้ยสีก็สีคอนบุรีเนาะ อ่ามันก็งามพี่น้องเอ้ยงามสร้างเพิ่นตกแต่งให้งามพร้อมเนาะ เออก็ถือว่า งามสุดแล้วแหละแต่แถวบ้านนาโพนี่พี่น้องเอ้ย อืมเอาสำหรับมื้อนี้บ่เตียงขอตัวลาไปแล้วพี่น้องเอ้ยบัดนี้เนาะอ่ามาพบมาเจอกันอีกรอบก็คือ อ่าขึ้นเฮือนลาวเนาะพี่น้องเนาะ มื้อเก้าค่ำตรงกับวันศุกร์พี่น้องเอ้ย วันศุกร์หน้าเนาะเดี๋ยวบ่เตียงก็ไล่เบิ่งก่อนมันตรงกับวันที่หยังบ่รู้พี่น้องเอ้ยเนาะแต่หน้าต่างประตูยังเพิ่นทันได้ใส่เพิ่นยังลงมือเฮ็ดอยู่พี่น้องยังอึกกระทึกอยู่ทันได้แล้วคักเนาะ เดี๋ยวบ่เตียงก็เข้ามาอัปเดตให้พี่ให้น้องเบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ย เอาไปแล้วบัดนี้พี่น้องเนาะอ่าพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุทุกคนก็ให้อยู่ดีมีแฮงสุขภาพร่างกายแข็งแรงให้ร่ำให้รวยโชคมานตลอดปีและตลอดไป เนาะสาธุเด้อพี่น้องเด้อสำหรับมื้อนี้บ่เตียงขอตัวลาไปก่อนพี่น้องเอ้ยสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สู่คนเนาะ